อรรถวิชช์เคลื่อนไหว หลังสะพัดแยกทางกรณ์ จับตา 6 กันยายนนี้ ชาติพัฒนาชูกรณ์นั่งหัวหน้า 2 กันยายน 2565 จากกรณีนายกรณ์ จาติกวณิช หัวหน้าพรรคกล้า ตัดสินใจทิ้งพรรคกล้าเข้าร่วมงานการเมืองกับพรรคชาติพัฒนา ที่มีนายสุวัจน์ ลิมตะไพลบเป็นประธานพรรค และยังมีกระแสข่าวตามมาว่า นายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เลขาธิการพรรคกล้า อาจแยกทางเดินกับนายกรณ์ด้วยการเข้าสังกัดพรรคไทยสร้างชาติ ที่มีนายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค เป็นหัวหน้าพรรค ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากนายอรรถวิชช์ โดยได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ผมเชื่อมั่นพี่กรณ์ มันเป็นการรวมเอาความแข็งแกร่ง ประสบการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมือง มาไว้ในที่เดียวกัน #กล้าพัฒนาชาติ แหล่งข่าวภายในพรรคกล้ายืนยันว่าการจับมือกันของทั้งสองคนครั้งนี้ ตามกฎหมายพรรคการเมือง ม.96 และ ม.97 ในระหว่างอายุของสภาผู้แทนราษฎร ไม่สามารถยุบพรรคการเมืองที่มีสสในสภาได้ ดังนั้นหมากเกมนี้จึงต้องใช้พรรคชาติพัฒนาเป็นตัวตั้ง เพราะมีสสอยู่ในสภาแล้ว จึงขอให้จับตาวันอังคารที่ 6 กันยายนนี้ ในการประชุมกรรมาธิการบริหารพรรคชาติพัฒนา อาจมีการเลือกหัวหน้าพรรคใหม่ โดยเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นนายกรณ์ จาติกวณิช ขึ้นมานั่งตำแหน่งดังกล่าวแทน และอาจจะพ่วงไปด้วยการเปลี่ยนชื่อพรรค ซึ่งล่าสุดมีด้วยกัน 3 ชื่อคือ กล้าพัฒนา หรืออีกชื่อคือ กล้าพัฒนาชาติ หรือชาติพัฒนากล้า นั่นหมายความว่านายกรณ์ไม่ทิ้งความเป็นกล้าแน่นอน และมั่นใจว่านายกรณ์ นายอรรถวิชช์ และนายวรวุฒิอุ่นใจ รองหัวหน้าพรรคกล้า ยังแน่นปึกเหมือนเดิม แหล่งข่าวยังกล่าวอีกว่า การรวมตัวครั้งนี้ ถือเป็นการสยายปีก กระจายนโยบายลงไปในพื้นที่ให้มากขึ้นอีกด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand